สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านสื่อมวลชนและผู้ที่ติดตามการดําเนินงานของรัฐบาลครับวันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่8ประจําวันที่5พฤศจิกายนพุทธศักราช2567ครับผมนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจําสํานักนายกรัฐมนตรีข้างๆผมนี้ก็คือคุณพารมพลพรกลางครับรองโฆษกประจําสํานักนายกรัฐมนตรี เพิ่งจะรับการแต่งตั้งหมัดหมไปเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะครับสวัสดีท่านครับสวัสดีครับผมสวัสดีท่านสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลงรายละเอียดนะครับว่าการแต่งตั้งข้าราชการการเมืองวันนี้มีหลากหลายตําแหน่งครับจะขออนุญาตเริ่มที่เรื่องของข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะครับนั่นก็คือเรื่องการส่งเสริมให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพนายกรัฐมนตรีนางสาวแพรทองทานชินวัตรซึ่งได้กล่าวในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับ โดยท่านได้บอกว่ายังมีประชาชนจํานวนมากไม่มีที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพในขณะที่ภาครัฐยังมีที่ดินในความรับผิดชอบซึ่งสามารถนํามาทําประโยชน์ให้กับประชาชนได้จึงขอให้ที่ประชุมคณะร,รัฐมนตรีไปดําเนินการดังต่อไปนี้นะครับ 1. ให้กระทรวงการคลังและกระทรวงมหาดไทยร่วมกันจัดตั้งคณะทางานเพื่อศึกษาความเป็นไปได้และเหมาะสมรวมทั้งเร่งดําเนินการให้สามารถนําที่ดินของรัฐมาสร้างที่อยู่อาศัยให้กับประชาชน โดยให้กรรมสิทธิ์ยังคงเป็นของรัฐรวมถึงการอนุญาตให้รัฐสามารถทำสัญญาซับอิงสิทธิ์ได้ระยะยาวขึ้นเพื่อเพิ่มโอกาสให้กับสถาบันการเงินจะพิจารณาให้สินเชื่อกับประชาชนในกลุ่มดังกล่าวมากขึ้นด้วยนะครับ 2. ให้คณะทำงานที่จะจัดตั้งขึ้นเพื่อนำผลการศึกษาดังกล่าวนี้นะครับหรือว่าผลการดำเนินงานของกระทรวงมหาดไทยที่ดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่18มิถุนายนพุทธศักราช2567ก็คือปีนี้นะครับ ในเรื่องของการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์มาประกอบการพิจารณาด้วยดังที่ทราบดีครับรัฐบาลที่ผ่านมาของอดีตนายกเศรษฐาทวีสินก็ได้มีการจัดท,ทําที่ที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงกลาโหมไม่ว่าจะเป็นที่ของกองทัพเดือทัพบ,บกทัพอากาศและกองบัญชาการกองทัพไทยยกตัวอ,อย่างเช่นกรณีโครงการหนองบัวซอโมเดลนะครับก็จะมีการศึกษาในเรื่องนี้เนี่ยท่านนายกก็เห็นว่าไม่ใช่แต่เฉพาะกระทรวงกลาโหมเท่านั้นยังมีอีกหลากหลายหน่วยงานครับที่มี ที่ดินอยู่ในครอบครองก็คงต้องลงไปดูรายละเอียดครับว่าจะสามารถทําให้กับพี่น้องประชาชนในประเภทใดแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับเรื่องที่2ครับที่เป็นข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านก็ได้สั่งการนะครับเนื่องจากเมื่อวานนี้มีการประชุมส่วนราชการซึ่งตั้งแต่ระดับประลัดกระทรวงนะครับที่กระทรวงการคลังท่านก็ตอกย้ําในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับบอกว่าในการประชุมส่วนราชการระดับประลัดกระทรวงหรือเทียบเท่าเป็นครั้งที่2เนี่ยมีหลายประเด็น ที่ต้องการความร่วมมือระหว่างกระทรวงต่างๆให้บูรณาการร่วมกันแล้วก็ทํางานกันเพื่อให้นโยบายนั้นเป็นผลสําเร็จครับท่านนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ดังต่อไปนี้นะครับ 1. ให้กระทรวงการคลังนั้นเร่งรัดติดตามเบิกจ่ายของภาครัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งงบลงทุนครับอ้อนทั้งให้ทางกรฟรติดตาม KPI หรือว่าการมาตรวัดต่างๆนี่นะครับในเรื่องของการเบิกจ่ายเงินอย่างเร่งด่วนซึ่งจะเป็นเครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ครับ นอกจากีครับยังขอให้ทุกหน่วยงานร่วมมือกันในการเชื่อมโย,ยงข้อมูลนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับนโย,ยบายดิจิตอลคอมเมนต์ของรัฐบาลครับและข้อ3ให้กระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันเล่งศึกษาถึงมาตรการในการรองรับการขายายตัวของเมืองการปรับผังเมืองเพื่อให้รองรับการขายายตัวของภาคอุตสาหกรรมรวมถึงพื้นที่ในเขตชนบุรี ระยองและฉะเชิงเซาหรือที่เรารู้จักกันดีว่าพื้นที่อีกอซีด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการวางแผนเสแต่เนินๆครับเมืองจะได้ไม่กระจุกตัวพี่น้องประชาชนจะได้ไม่ต้องเข้ามาอยู่ในเมืองกันมากนะักก็ถือว่าเป็นแนวทางในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลปัจจุบันนะครับเรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของข้อสังการที่ท่านนายกรัฐมนตรีเคยพูดไว้ในที่ประชุมคอรมอนะครับหลังจากทกภัยน้ำท่วม แล้วก็มีการตั้งสปชและสปชส่วนหน้าขึ้นมาและให้ทุกกระทรวงทบวงกรมนั้นกลับไปพิจารณาครับว่าตกลงแล้วจะมีอะไรเพิ่มเติมดังที่คอรมออนุมัติไปก่อนหน้านั้นไหมเช่นก่อนหน้านี้เราอนุมัติไปบ้านหายทั้งหลังหรือว่ากระแสน้าพัดผ่านไปเนี่ยครับก็อสองแสนอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีเรื่องของการล้างโคลนเรื่องของการเดียวยา9,000บาทต่อครัวเรือนอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับอันนั้นผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยก็อยู่ระหว่างการส่งมอบเงินให้กับพี่น้องประชาชน แต่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ครับเป็นเรื่องของพี่น้องที่ประสบทุกภัยน้ําท่วมในปีนี้เราใช้คํานี้นะครับโครงการฟื้ er นฟูเกษตรกรผู้ประสบทุทกภัยปี67จํานวนทั้งหมด8โครงการครับซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้นำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีโดยขออนุมัติงบกลางนะครับจำนวนทั้งหมด2,553ล้านบาทเศษนะครับซึ่งก็จะไป ให้การสนับสนุนพี่น้องประชาชนที่ทํางานโทษคับที่ทําเกี่ยวข้องกับเกษตรกรนะครับมีทั้งหมด5โครงการด้วยกันผมนําเรียนโครงการใหญ่ๆนะครับ1โครงการเพิ่มประสิทธิธภาพการผลิตข้าวของเกษตรกรผู้ประสบอุทกภ,ภัยอันนี้โครงการข้าวก็เสนอนะครับซึ่งมีระยะเวลาตั้งแต่1ตุลาคมไปจนถึงกันยายนปีหน้าก็คือ2568ครับมีวงเงินประมาณ1571ล้านบาทนะครับส่วนโครงการที่2ก็เป็นโครงการการสกัด การระบาดของโรคแมลงศัตรูพืชเชื้อราและการสนับสนุนพันธุ์พืชและปัจจัยการผลิตช่วยเหลือกเกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติในปี2567-2568ทั 2, 8, ครับวงเงินประมาณ421ล้าน 21, 000, 000, บาทนะครับที่เหลือก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆปลิย้อยนะครับก็ขออนุญาตไม่นำเรียนให้ท่านสื่อปวลชนทราบแล้วเดี๋ยวส่งเอกสารให้ท่านสื่อมวลชนทราบต่อไปนะครับ <c oughs> ขออภัยครับ เรื่องต่อมาครับพรุ่งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปที่นครคุนหมิงมณฑลยูนนานนะครับพร้อมด้วยท่านรองนายกตตรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกุลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านมาดิ์เสี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับเพื่อที่จะไปชุไป,ไปประชุมพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับ5ประเทศนะครับก็คือไทยพมา่าลาวเวียดนามกัมพูชา และประเทศจีนซึ่งประเทศจีนนั้นก็นํบนทฑนจุนานนะครับเข้ามาเป็นส่วนในการประชุมเราเรียกกันง่ายๆว่าการประชุมสุดยอดผู้นําแต่ด้านของอีลวดีเจ้าพญาแม่โขงนะครับซึ่งก็จะมีการประชุม2วันในวันพรุ่งนี้เป็นวันพุธแ,และก็วันพฤหัสบดีนะครับกรอบสาระสาคัญที่จะมีการประชุมกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของอาชญากรรมข้ามแดนนะครับเรื่องของการจัดบริหารจัดการน้ำนะครับแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของพลังงานเรื่องของการเกษตร รวมทั้งเรื่องของการคมนาคมที่จะเชื่อมโยงประเทศในลุ่ม,มแม่น้าแม่โขงเจ้าพญาและอีระวดีได้นะครับอันี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปพร้อมกับ4รัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ครับ <c oughs> ต่อไปเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับด้านของคดีเด็กและเยาวชนครับกระทรวงยุติธรรมโดยท่านท่านพันตำรวจเอกทวีสอดสองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ ก็ชี้แจงในที่ประชุมคอรมอครับนั่นก็คือการเป็นครั้งแรกในประเทศไทยครับที่เปิดโอกาสให้บริษัทเอกชนหรือว่าส่วนเอกชนเนี่ยนะครับไปจัดตั้งศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนที่ก้าวผิดพลาดสมัยก่อนนี่ก็จะเป็นกรมต่างๆของกระทรวงยุติธรรมนะครับก็มีการผ่านกฎหมายฉบับนี้เพื่อที่จะให้เอกชนได้ช่วยแบ่งเบาภาระแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านรัมตรีทวีสอดสองก็ย้ำนะครับบอกว่าคุณภาพต้องได้มาตรฐาน แล้วก็จะมีการตรวจเช็คนะครับรายละเอียดผมขออนุญาตนำส่งให้กับท่านสื่อมวลชนต่อไปนะครับต่อมาครับเป,เป็นเรื่องของการตั้งคณะกรรมการอาหารแห่งชาตินะครับซึ่งที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้มีการตั้งคณะกรรมการอาหารแห่งชาติมีทั้งหมด7ท่านนะครับรายละเอียดปรากฏตามที่เดี๋ยวจะส่งให้สื่อมวลชนทราบต่อไปนะครับ เพื่อที่จะได้มีผู้ทรงคุณวุฒินะครับไปดูเรื่องของอาหารของประเทศไทยว่าทําอย่างไรจะสามารถพัฒนาให้กับเด็กๆหรือว่าคนไทยนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเราก็ต้องมีเหตุมีผลนะครับที่จะอธิบายได้ว่าตกลงอาหารประเภทใดที่ประชาชนควรจะรับประทานเรียกว่าเป็นคณะกรรมการอาหารแห่งชาติเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ท่านสื่อมวลชนนะครับเรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของการตั้งข้าราชการการเมืองนะครับ มีการตั้งข้าราชการการเมืองทั้งหมด3ท่านซึ่งรอมานาน2เดือนกว่าเลยครับนั่นก็คือการตั้งรองโฆษกประจําสํานักนายกรัตมตรีซึ่งผมแนะนําไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับก็คือท่านคารมพรอ,นอพอนพรกลางครับท่านเคยดํารงตําแหน่งรองโฆษกในรัฐบาลชุดที่ผ่านมานะครับก็คิดว่าคงจะสามารถทํางานให้กับรัฐบาลแล้วก็เชื่อมโยงพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนได้เป็นอย่างดีนะครับ ท่านที่สองครับที่มีการแต่งตั้งรอโฆษกประจําสํานักนายกรัฐมนตรีครับก็คือนางสาวสาัชการวัฒนจันทร์ดำรงตําแหน่งตั้งแต่วันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งหมด3ท่านแต่ว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบเปลียนแค่2ท่านอีกหนึ่งท่านนั้นก็รออยู่นะครับว่าในสัดส่วนของพรรคการเมืองจะส่งใครเข้ามาซึ่งก็คงจะต้องรอในโอกาสต่อไปนะครับส่วนตําแหน่งอีกตําแหน่งหนึ่งที่สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนให้ความสนใจนะครับก็คือตําแหน่งที่ปรึกษาของรองนายกรัฐมนตรี นายภูมิธรรมเวยชยชัยครับนั่นก็คือตําแหน่งของพลตํารวจเอกรอยอิงคะไผ่โลดก็จะมาดารงตําแหน่งที่ปรึกษาของรองนายกรัฐมนตรีในการเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับนอกจากนี้ครับที่ประชุมข <c oughs> ออภัยครับนอกจากนี้นะครับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ยังเห็นชอบในการตั้งสมการผู้ช่วยรัฐมนตรีทั้งหมด11ท่าน ชื่อที่หลายท่านให้ความสนใจก็คือพลเอกนิพนธ์ทองเล็กนะครับมีพลตํารวจตรีสุรสิทธิ์สังคพงศ์มีนางสาวนหัทยทิวไผ่งามมีนายนิยมเวชกามานายเอกพรรักความสุขนายวิวัชชัยโหตระไวยสยะนายกฤษชนอนอายะปัญญานายพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศนายกองตรีธนกิจจิตอารีรัตน์และนายสมศักดิ์การจรวัฒนานะครับเป็น กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีที่มีหลากหลายกระทรวงนะครับผมจะขออนุญาตนํารายละเอียดให้กับท่านสื่อมวลชนได้ติดตามต่อไปนะครับเรื่องต่อมาเป็นเรื่องสําคัญครับรัฐบาลให้ความสําคัญอย่างจริงก,ก็คือการทํานโยบายต่างๆเนี่ยจะต้องรัดกลุ่มนะครับแล้วก็ดําเนินการได้อย่างเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยมากที่สุดโดยเฉพาะเรื่องของหนี้สาธารณะกรอบของประเทศไทย้นอยู่ที่ร้อยละเจนะครับ ซึ่งปัจจุบันครับมีการรายงานสถานะของหนี้สาธารณะตามมาตรา35วงเล็บหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติการบริหารหนี้สาธารณะและก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมโดยคณะกรรมการนโยบายและกำกับการบริหารหนี้สาธารณะหรือว่าสลอคอ,อนะครับรายงานในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีดังต่อไปนี้ครับว่าสถานการณ์ณปัจจุบันในวันที่31สิงหาคมพุทธศักราช2567ก็คือปีนี้นะครับมีจำนวนทั้งสิ้น11.728 ล้านล้านบาทนะครับเป็นตัวเลขก,กลมๆนะครับมีเศษจ้อยนิดหน่อยคิดเป็นร้อยละ64.02ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือที่รู้จักกันดีว่า GDP ซึ่งปัจจุบันนั้นยังอยู่ในกรอบการบริหารหนี้สาธารณะที่กำหนดให้สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP นั้นไม่เกินร้อยละ70นะครับซึ่งรัฐบาลก็พยายามจะควบคุมสัดส่วนต่างๆนะครับเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดิน เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนมากที่สุดครับนอกจากจนี้ครับในการรายงานนะครับบอกว่ามีการนําไปใช้เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นการวางรากฐานในการพัฒนาการสร้างรายได้แล้วก็มีการเล่งรัดก,การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่กระจายไปทุกภูมิภาคของประเทศครับโดยเป็นการลงทุนด้านการคมนาคมด้านสาธรารณูปการและการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมเป็นสําคัญ เพื่อการกระจายความเจริญและก็ลดความเหลื่อมล้ําทางสังคมขยายโอกาสในยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับซึ่งที่ประชุมก็รับทราบตามที่มีการเสนอในเรื่องนี้นะครับก็ถือว่ากรอบของ GDP ที่เป็นการหนี้สาธารณะนั้นยังอยู่ที่ประมาณ64%ถ้าเกิน70%ถือว่าประเทศมีปัญหานะครับก็ถือว่ารัฐบาลยังคงทํางานได้อย่างต่อเนื่องครับ้บดนี้คือการถแถลงข่าวของ การประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่8ประจำวันที่5พฤศจิกายน2567ครับท่านสามารถติดตามรับชมสรุปสถานการณ์ต่างๆรวมทัง้ง,ง,ง,งการทำงานของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้อีกครั้งนะครับในเช้าวันเสาร์เวลา8นาิกากับรายการเสียงจากใจไทยผู้ฟ้าครับซึ่งจะออกอากาศทางวิทยุแห่งประเทศไทยและทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มลยครับก็สามารถรับชมได้ทุกวันเสาร์เวลา8นาฬิกาครับท่านถลมเชิญนะครับวีในในจะทักทาไทยสื่ทมวนเชิญเลยครับ ครับสวัสดีท่านสือส่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนทางบ้านก็ขออนุญาตที่จะได้กลับมาทํางานอีกครั้งหนึ่งขอบคุณท่านอนุทินชาญวิรากูลท่านรองนายกตรีท่านดนตรีว่าการกระทรวงไทยแล้วก็พรคภูมิใจไทยที่ได้ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งยิ่งพรคภูมิใจไทยมีคนเก่งเยอะแต่ก็ทางพรักก็ได้ให้โอกาสผมขอบคุณท่านนายกแพทองทานชินวัตรซึ่ง โดยข้อที่จริงผมได้เริ่มต้นชีวิตการเมืองจากพรรคไทยรักไทยทำงานกับท่านทักษิณมาตั้งแต่ปี2542นะครับ42นะครับ,รบเป็นเด็กๆก,ก็เข้าร่วมกับพรรคไทยรักไทยเพราะฉะนั้นในการเข้ารับตำแหน่งรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครั้งนี้มาร่วมกับท่านกิรยุวงทรัพย์ซึ่งเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยกันก็มีความดีใจแล้วก็ ขอบคุณทางรัฐบาลที่ให้โอกาสการเป็นรองโฆษกประจําสํานักนายมนตรีก็มีหนะ้าที่ต้องที่จะทาความเข้าใจกับนโยบายต่างๆของรัฐบาลนะครับพูดคุยกับพี่น้องประชาชนให้มีความเข้าใจถึงเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับแล้วก็คงทนะําหน้าที่ช่วยกับท่านโฆษกในการสื่อสารประชาสัมพันธ์แล้วก็ในความรู้สึกผมผมถือว่า11เดือนที่ผ่านมาที่ได้ทํางานกับทางสื่อมวลชน มีประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมนะครับแล้วก็ได้รับประสบการณ์ได้รับความรู้ต่างๆและครั้งนี้กลับมาก็จะทําหน้าที่ทําหน้าที่รองโฆษกให้ให้ให้ดีกว่าเก่าแล้วก็สิ่งใดที่จะสามารถให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนได้จะทําหน้าที่ประสานงานนะครับให้ข้อได้จริงด้วยความเข้าใจแล้วก็จริงใจในการที่จะทําให้ประชาชนนะครับเข้าใจนโยบายต่างๆของรัฐบาลนะครับก็ขอบคุณท่าน กิรยุทนะครับที่จะได้ทํางานร่วมกันนะครับเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่เราเคยอยู่ฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลตอนนู้นแต่กลับมาครั้งนี้เรามาทํางานเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองด้วยกันก็ขอให้สื่อมวลชนนะครับให้โอกาสในการทํางานนะครับในรัฐบาลท่านนายกแพทองทานชินวัตรนะครับขอบคุณทุกท่านครับก็ขออนุญาตเพิ่มเติมิดเดียวนะครับวันอาทิตย์นี้ในช่วงเย็นนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปที่นครลอสแอนเจลิสนะครับ เพื่อพบปะก,กับทางท่านทูตนะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะประชุมหารือกันจากนั้นเนี่ยก็จะพบปะกกับพี่น้องประชาชนคนไทยในพื้นที่ในนครลอสแอนเจลิสที่สหรัฐอเมริกานะครับจากนั้นเนี่ยประมาณวันพุธหน้าท่านก็จะเดินทางต่อจากอ,อเมริกาไปที่เปรูซึ่งเครื่องบินก็จะใช้เวลาบินประมาณตั้ง8ชั่วโมงสรุปแล้วก็จะต้องบินอยู่ประมาณเกือบ26 27ชั่วโมงเนี่ยนะครับในการเดินทางไป และท่านก็จะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยในวันที่18พฤศจิกายนนะครับก็จะเป็นการประชุมสุดยอดผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกซึ่งก็มีหลากหลายประเทศนะครับที่เข้าร่วมจัดที่กรุงลิมาประเทศเปรูนะครับก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ประเทศไทยจะได้มีสปอตไลท์ฉายอยู่บนเวทีระดับโลกในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับซึ่งถือว่าเป็นเขตเศรษฐกิจสำคัญทั้งอเมริกากลาง อเมริกาใต้ซึ่งถือว่าเป็นตลาดใหญ่อีกตลาดหนึ่งนะครับที่ท่าหนโยกมำตรีก็จะไปพูดคุยในนามของผู้นําของรัฐบาลไทยครับวันนี้ขอขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนนะครับมีคําถามกับิฉันชนะครับถ้าไม่มีขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ